ทำบุญด้วยกันนะคะ
สวดตลอดคืน จนกระทั่งโจร
อ่ะนายมองกล้องหน่อย
รวมทั้งเทวตาด้วย ต่างมีศรัทธาอันมั่นคง นี้ ได้กลายเป็นค่ายของผู้ทรงศีล ผู้มีอาวุธอันวางแล้ว
มองกล้องนะ นะ
โล
มองกล้องนะ
โลทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ก่อนอื่นแล้วก็ขอกราบนมัสการพระเดช
เอารอแล้ว เอาวินเนอร์มองกล้องหน่อยเนาะ นายมองกล้องนะ นายเนี่ยมองกล้องนะ